มาเอาใจกับลูกค้านะครับที่ประวัติดีนะ ผมจัดให้เลยนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์นะ เดี๋ยวพามาดูรถเก๋งเป็นตัวแจ๊สนะครับที่หลายคนนะชอบมากๆเลยนะคันนี้นะครับปี 2019 นะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาชมรถกันนะครับรถสวยมากนะ นี่เลยนะครับ ฮอนด้าแจ๊ส นะ 5 ประตูสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้นะปี 19 นะกระจังหน้าไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับนี่มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ด้านล่างด้านข้างนะตัวนี้เป็นคันสีขาวเกียร์ออโต้นะครับนี่ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะ อยากได้รถนะครับผ่อนสบายๆนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะนี่เลี่ยมๆแบบนี้เลยเบาะภายในนะเป็นสีดำนะเป็นเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีเรียบร้อยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะเกียร์ออโต้นะนี่ครบเลยนะครับนะเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับกว้างนั่งสบายนะ ใครที่อยากจะมาชมรถหรืออยากมาเห็นรถนะ สอบถามเรื่องเงื่อนไขรายละเอียดก่อนได้นะครับ แล้วค่อยมาเจอกันนะครับ ที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์สาขาสุรินทร์นะครับนี่ ด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ พื้นที่โล่งนะเบาะสามารถพับได้นะ นี่นะครับ สวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับ สามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้กว้างนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถขนาดเล็กนะ ใช้งานสะดวกนะคล่องตัวนะครับ สนใจทักหาเซลล์ดนได้นะครับ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ แล้วก็คุยรายละเอียด ถ้าเกิดถูกใจแล้วนะครับ ค่อยนัดเจอกันมาชมรถที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์สาขาปราสาทสุรินทร์นะครับ แล้วเจอกันครับ